สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์โชคการงานสำหรับชาวสี่ราศีในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เนี่ยมีอยู่สี่ราศีที่จะมีโชคทางด้านหน้าที่การงานเข้ามานะครับ จะเป็นราศีไหนบ้างก็เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันหลังจากนี้ โดยซินแสจะอ้างอิงจากลัคนานะครับท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตาสิบลัคนาส่วนตัว ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะครับ ได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็จะมีช่วงของที่ดวงดาวจะโคจรเข้ามาส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโชคการงานสำหรับชาวสี่ราศี สี่ราศีดังกล่าวนี้เนี่ยไปลุ้นกันได้เลย สิบ มิถุนาเป็นต้นไปนะครับ สิบ มิถุนาเป็นต้นไปไปลุ้นโชคการงานได้เลย มีระยะเวลา เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องโชคการงานอยู่สักราวๆหนึ่งเดือนนะครับ เริ่มต้นที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะมีราศีไหนบ้างนะครับราศีแรกนะครับ ราศีแรกเลยที่จะมีโชคทางด้านหน้าที่การงานเข้ามาในช่วงตั้งแต่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป คือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคการงานเข้ามานะครับ ชาวกุมนี่ก็ต้องบอกได้เลยว่าช่วงหลังจากนี้ไปนี่ดวงชะตาหลายคนก็จะกลับมาดีขึ้น ดีขึ้นแบบหลายคนก็จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับพฤหัสโคจรเข้าทับลัคนาก็จะเป็นโชคเป็นโอกาสต่างๆ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคทางด้านหน้าที่การงานเข้ามานะครับ แล้วก็จะได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับ ใครอยากจะได้โอกาสอะไรต่างๆ หรือว่าขอกับผู้ใหญ่เจ้านายมาหลายครั้งไม่ประสบความไม่ประสบความสำเร็จ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปมีโอกาสลองเข้าไปคุยไปขออีกครั้งหนึ่ง หลายคนก็โชคดีนะครับ อยู่ๆผู้ใหญ่เจ้านายก็หยิบยื่นงานสำคัญมาให้ แล้วบอกได้เลยว่าทำให้ดี ทำให้ดีให้ผลงานดีๆเนี่ยจะเป็นความสำเร็จแล้วก็เป็น เป็นอนาคตทางด้านหน้าที่การงานของเราได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจอยู่ช่วง สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปก็ถือว่า จะ มีโชคเกี่ยวกับทางด้านการงานดีเช่นกันนะครับใครทำธุรกิจอยู่ก็จะได้โชคได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับส่งออกนำเข้าหรือเกี่ยวข้องกับพวกชาวต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ย จะเด่นมากนะครับจะมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วหลายคนก็กำลังจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่ในที่ใหม่ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีหรือว่าหลายคนอาจจะ พลิกตัวเองมาทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าเป็นจังหวะเริ่มต้นที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมด้วยหลังจากนี้นะครับไปตั้งใจทำกันให้ดีๆโชคเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามาแล้วสำหรับชาวราศีกุมแล้วก็บอกได้เลยชาวราศีกุมเนี่ย ดวงชะตาจะดียาวไปจนถึงราวๆเดือนตุลาคมนะครับในช่วงที่พฤหัสบดีโคจรทับลัคนาเนี่ย ชาวราศีกุมดวงชะตาจะดีเกือบๆทุกด้านเลยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานนะครับไปลุ้นได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม สำหรับราศีที่สองนะครับราศีที่สองที่จะลุ้นโชค เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูครับ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องงานมาอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ในช่วงจากนี้ไปจนถึงก่อนสิบมิถุนายนเนี่ยไประมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องงานให้ดีนะครับการงานมีโอกาสผิดพลาดหลายคนก็อาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงาน ลาออกจากงานอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับต้องระวังนิดหนึ่ง ช่วงนี้ ชาวราศีธนูหลายคนเบื่องานหรือว่า ไม่อยากจะออกก็มีเหตุให้จำเป็นจะต้องออกจากงานต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแต่ช่วงสิบมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโชคทางด้านหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีธนูเข้ามานะครับใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานตกงานรองานอะไรต่างๆเนี่ยโชคเรื่องงานมีเข้ามาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับส่วนใครที่กำลังอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งลาออก รอให้ได้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่มาก่อนแล้วก็ค่อยลาออกจากที่เก่าส่วนใครที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ๆก็อาจจะต้องออกโดยที่ตัวเองไม่อยากจะออกเนี่ยก็ไม่เป็นไรทำใจให้สบายออกมาก่อนแล้วก็ พักผ่อนทำใจให้สบายสิบมิถุนายนเป็นต้นไปลุ้นโชคเรื่องงานได้เลยนะครับใครว่างงานอยู่ช่วงนี้ก็ส่งใบสมัครงานอะไรต่างๆไปได้เลย เดี๋ยวโชคเรื่องงานเข้ามาก็จะมีคุยมีสัมภาษณ์แล้วก็สามารถที่จะตกลงเกี่ยวกับเรื่องงานกันได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูโชคเรื่องงานมีเข้ามาครับ ไปลุ้นได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ ชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ดาวเสียหลายดวงนะครับทั้งดาวการเงินดาวพุธก็เสียนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษโดยเฉพาะดาวพุธเสียนะครับเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นอะไรต่างๆก็อย่าไปพูดไม่ควรพูด ไม่อย่าขัดแย้งกับ ใครนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ย ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะเกิดการขัดแย้งมีปัญหาและส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับเดี๋ยวก็จะต้องไปลุ้นเกี่ยวกับ งานใหม่ไปโชคเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงเดือนเอาเป็นว่าใครยังทำงานอยู่ รักษาตัวรอดให้ดี ทำงานต่อไปแล้วโชคเรื่องงานมาก็ไปลุ้นกันข้างหน้านะครับเป็นราศีที่สอง ที่มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาในช่วงสิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็จะมีอยู่สี่ราศี ไปลุ้นราศีที่สามกันต่อเลยครับราศีที่สามนี่คิดว่าหลายคนกำลังรอคอยอยู่แล้วก็อาจจะรอคอยมานานอยู่พอสมควรเมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับสำหรับราศีที่สามก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลครับ ลัคนาราศีตุลนะตุลจริงๆเนี่ย ตั้งแต่ช่วงหลังตรุษจีนมาดวงชะตาก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับหลายคนอาจจะรอโชคเรื่องงานอยู่ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรต่างๆเนี่ย สิบมิถุนายน เกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องงานมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่โอกาสถือว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ใครที่ ว่างงานอยู่นะครับหรือว่าคิดอยากจะเปลี่ยนงานใหม่อะไรต่างๆเนี่ย โอกาสมีเข้ามานะครับอาจจะเป็น งานที่เราเคยคุยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนะครับจะมีโอกาส มีเรียก เข้ามาคุยมาสัมภาษณ์อะไรต่างๆในช่วงนี้แล้วมีโอกาสจบตกลงกันได้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลโชคเรื่องงานมีเข้ามาไปลุ้นได้เลยเหมือนกันนะครับชาวราศีตุล ช่วงนี้ชาวราศีตุลก็เช่นกัน ดวงดาวเสียค่อนข้างมากเลยดวงดาวโคจรตกภพมรณะเต็มไปหมดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ระวังทรัพย์เงินทองของมีค่าสูญหายนะครับของมีค่าของรักของหวงของประจำตัว ระวัง สูญหายโดยเฉพาะของใช้ส่วนตัวแว่นตานาฬิกาอะไรต่างๆปากกา ใครใช้ของแพงๆของดีๆเนี่ยระวังจะมีเกณฑ์สูญหายกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ อะไรต่างๆมีเกณฑ์นะครับเพราะว่าเกณฑ์เสียทรัพย์มีด้วยไประมัดระวังให้ดี สำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ ไปลุ้นโชคเรื่องงานนะครับหลังสิบมิถุนายนนี้มีลุ้นได้นะครับ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ใครได้งานก็ทำไปนะครับ โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานมาแล้วทำไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ส่วนราศีที่สี่ราศีสุดท้ายนะครับหลายคนก็กำลังลุ้นอยู่จะเป็นราศีของเราหรือเปล่าที่จะมีโชคเรื่องงานในเดือนมิถุนายนนี้ ราศีที่สี่นะครับ จะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีโชคเรื่องงานเข้ามานะครับเมถุนนี่ดวงชะตาย่ำแย่มา สองสาม ปีนะครับหลายคนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพลิกไปพลิกมาได้งานก็เข้าเข้าออกออก นะครับบางคนทำอะไรก็ติดติดขัดขัด สิบมิถุนายนเป็นต้นไปโชคและโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามานะครับใครทำธุรกิจส่วนตัวก็ เป็นโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาส่วนใครตกงานรองาน คิดจะเปลี่ยนงานหางานดีๆโอกาสมีมาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามาแล้วสิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ถ้ามี เกี่ยวกับเรื่องงานติดต่อเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยมีโอกาสลุ้นสูงโอกาสได้ค่อนข้างมากด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างดีขอให้ตั้งใจทำให้ดีๆช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยชาวเมถุนดวงชะตาจะไปโลดเลยแล้วช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรมาส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วย นะครับใครได้งานตั้งใจทำงานไปให้ดีๆดวงชะตาจะยังดีอยู่สักราวๆ สี่ห้า เดือนหลังจากนี้ยังไงพ้นโปรแน่นอนครับใครไปเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ได้งานใหม่เนี่ย ชาวเมถุนเนี่ย พ้นโปรแน่นอนเพราะว่าพฤหัสยังคงโคจรส่งผลให้อยู่นะครับก่อนที่จะถอยกลับมามรณะอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนซินแสก็แนะนำเลยนะช่วงนี้ ใครอยากจะเสริมโชคเรื่องงาน ถ้ามีโอกาสได้ไปวัดทำบุญนะครับช่วงนี้ก็หลายคนก็อาจจะอยู่กับบ้านไม่ค่อยได้ไปไหนใครมีโอกาสไปวัดทำบุญก็ ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย ตักบาตร สามารถตักบาตรพระอยู่ที่บ้านได้เนี่ย ใส่บาตรถวายเทียนนะครับดอกไม้ธูปแล้วก็เทียนหนึ่งคู่ แล้วก็อธิษฐานขอโชคเกี่ยวกับเรื่องงานสิบมิถุนายนนี้ โชคเกี่ยวกับเรื่องงานมีมาแบบ ปังๆให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ